ปลูกผักทำสวนนาไร มีสไตล์แต่ไม่ค่อยมีสตางค์นำความรู้ภูมิปัญญาคนรุ่นหลัง ต่อยอดแนวทางให้คนเกษตรบ้านเรา ทำปุ๋ยจุลินทรีย์ทำน้ำมันเอาใจคนรักแนวเกษตรอินทรีย์เล่าผ่านช่องสวนผัก t&d จำไว้เลยชื่อนี้ การันตีได้เลย
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆผู้รักในการเกษตรทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะ ชวนเพื่อนๆนะครับมาดู สวนนะครับ ซึ่ง วันนี้เราจะมาในหัวข้อ พืชร่วมยางนะครับ พืชร่วมยางเราสามารถปลูกอะไรได้บ้างนะครับ ในสวนยางเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ พืชร่วมยางชนิดแรกนะครับ ที่จะพาเพื่อนๆมาดูนั่นก็คือลูกสละนะครับ มีทั้งสละสุมาลีและก็สละอินโดนะครับ ในสวนนี้ก็ปลูกต้นยางนะครับ และก็ปลูกแซมด้วย สละนะครับ สละ อินโดนะครับนี่ นะครับลูกสละอินโดสวยๆเลยนะครับสุกแล้วตอนนี้ อยู่ในระหว่างการตัดแต่งกิ่งนะครับ หลังจากเก็บ ผลผลิตไปแล้วนะครับ หลังจากเก็บผลผลิตเสร็จนะครับ ก็ทำการตัดแต่งกิ่งนะครับ แล้วก็ฉีดยาบำรุงให้ต้นนะครับ เพื่อ ที่ ลูกจะได้ออกรอบใหม่นะครับ ยุงเยอะนะครับในสวนยาง เป็นไงบ้าง
คัน
คันหมดแล้ว ยุงยุงกัดนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับต้นปักเหรียงนะครับ
Okay.
นี่นะครับต้นปักเหรียง ก็ปลูกเป็นไม้ร่วมยางได้นะครับเพราะว่าชอบแสงรำไรนะครับก็อยู่ในสวนยางได้นะครับไม่ชอบแดดจัดนะครับเราก็สามารถเด็ดยอดนะครับนี่เด็ดยอด ให้แก่กว่านี้นะครับเราก็เอาไปขายรับประทานได้นะครับ คือปักเหลียงนะครับ
Oh, come on.
ครับเรามาดูสวนนี้กันนะครับอตอนนี้ ก็ได้เข้ามาในสวน ยางนะครับ ซึ่งปลูก พืชแซมนะครับพืชร่วมยางไว้หลากหลายชนิดนะครับเดี๋ยวเรามาดู แต่ละชนิดมีอะไรกันบ้างนะครับ ชนิดที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือต้นตะเคียนนะครับต้นตะเคียน ซึ่งปลูกไว้ในสวนยางนะครับร่วมได้ ต้นไม้ที่สองนะครับนั่นก็คือต้น พยอมนะครับ นี่ก็ปลูกเอาไว้นะครับกำลังสวยเลยโตเลยนะครับ ต้นกระเพาะนะครับก็ปลูกไว้ในสวนนะครับไว้เก็บยอดนะครับทำใบเอาใบนะครับทำ ข้าวต้มสามเหลี่ยมได้นะครับ ดูลักษณะในสวนยางนี้นะครับก็ สะอาดร่มรื่นดีนะครับก็ตัดหญ้า โล่งเตียนนะครับแล้วก็ปลูกพืชร่วมยาง นะครับไว้หลากหลายชนิดนะครับทั้งต้นตะเคียนนะครับ ต้นพยอมนะครับ และก็อีกหลายชนิดนะครับ ให้เพื่อนได้ดูกันนะครับว่าเกษตรกรนะครับอย่าปลูก อย่าปลูกยาวอย่างยางอย่างเดียวนะครับก็ต้องปลูกหลากหลายชนิดนะครับไว้ในสวนยางด้วยนะครับ ไม้เศรษฐกิจหลายชนิดนะครับที่ควรปลูกไว้นะครับมีทั้ง ตะเคียนนะครับพยอมมะฮอกกานี หลุมพอนะครับและก็ ยางนาพวกนี้นะครับสามารถปลูกในสวนยางได้นะครับ
เห็นเสือป่าได้ไหม
ส่วนยางของผมนะครับก็ปลูกเอาไว้นะครับ มีหลายชนิดนะครับมีทั้งหลุมพอมะฮอกกานี ตะเคียนพยอมนะครับแล้วก็ สวนไผ่ร่วมไปด้วยนะครับ นี่นะครับก็ปลูกทั้งสองข้างนะครับเว้นระยะห่าง ไม่เยอะนะครับประมาณหนึ่งเมตร พืชร่วมยางนะครับเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับที่เราควรปลูกเอาไว้นะครับ
Okay.
อายุจะยาวนานหน่อยนะครับแต่ ต่อไปในอนาคตนะครับเราก็สามารถมีต้นไม้นะครับทำสวนป่าในสวนยางนะครับ และก็ไว้ ตัดในอนาคตนะครับอีกประมาณห้าปีสิบปีข้างหน้านะครับ เราก็ปลูกเอาไว้อย่างนี้นะครับก็สามารถไปรับได้นะครับที่ศูนย์ เพาะกล้านะครับที่ อยู่ใกล้บ้านนะครับ พืชนะครับที่ปลูกได้อีกชนิดหนึ่งนั่นคือผักกูดนะครับ ก็สมควรนะครับปลูกไว้ในสวนยางเหมือนกันนะครับ หรือมันขึ้นเองตามธรรมชาติก็มีนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่กำลังคิดจะปลูกผักกูดนะครับก็ต้องระวังนะครับ ความแตกต่างระหว่างผักกูดกับเฟิร์นนะครับอันนี้คือลักษณะของผักกูดนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับคล้ายๆกับผักกูดเหมือนกันนะครับแต่กินไม่ได้นะครับนั่นคือเฟิร์นนะครับ อันนี้ก็คือเฟิร์นนะครับ ส่วนนี้ก็ผักกูดนะครับดูความแตกต่างกันนะครับ เพราะนั้น คนที่ จะเก็บผักกูดในป่าก็ดีนะครับหรือเอาไปปลูกนะครับต้องดูลักษณะ ของมันให้ดีนะครับ นี่นะครับยอดอ่อนของผักกูดนะครับ เอาไปลวกน้ำจิ้มนะครับ อร่อยมากนะครับ เรามาดูพืชร่วมยางอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ ปลูกไว้ในสวนนะครับนั่นคือ ไผ่กิมซุงนะครับหรือว่าไผ่ตรงลืมแล้งนะครับ ก็สามารถปลูกในสวนยางได้นะครับ การปลูกไผ่ไว้ในสวนยางนะครับก็มีประโยชน์หลากหลายนะครับ นอกจากเอาหน่อนะครับ ไปรับประทานและก็ไม้นะครับใช้ทำค้างถั่วนะครับหรือว่าเอาไปทำรั้วนะครับได้ ก็เราปลูกเอาไว้นะครับฝั่งนี้ ก็จะอยู่ติดกับลำคลองนะครับ เราก็จะปลูกไผ่เพื่อที่จะ ยึดหน้าดินนะครับเวลาฤดูน้ำหลากนะครับมันก็จะป้องกันไม่ให้ เกิดการชะล้างหน้าดินไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ ไผ่ยังช่วยในการ ดูดน้ำนะครับ พืชที่อยู่ร่วมใกล้ๆกับต้นไผ่นะครับ ก็จะได้ กินน้ำจากต้นไผ่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ วิธีการทำน้ำจากต้นไผ่ ผมจะค่อยนำเสนอในครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็ ต้นไผ่นะครับที่โค่นล้มนะครับ เราตัดไปทำถ่านไบโอชาได้นะครับ ก็มีความคิดอยู่นะครับ เดี๋ยวจะ ทำให้เพื่อนๆได้ดูกันในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ วิธีการทำถ่านจากไม้ไผ่นะครับ บริเวณโคนไผ่นะครับ ก็ยังมีดินนะครับเราก็สามารถนำดินนี้นะครับ นำไปปลูกต้นไม้ได้นะครับ เราก็ยังสามารถเก็บนะครับใบไผ่เอาไปทำปุ๋ยหมักได้นะครับ อันนี้นะครับลักษณะของใบไผ่นะครับที่ร่วนซุยอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์นะครับทำปุ๋ยทำผสมดินปลูกได้นะครับ ประโยชน์ของไผ่ก็มีมากมายนะครับ เพื่อนที่มีสวนยางไว้ก็ควรปลูกเอาไว้นะครับ แต่ควรตัดแต่งกิ่งให้ดีนะครับ อย่าให้รกนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเรื่องการปลูกพืชร่วมยางนะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ
Okay.
ยังมีอีกหลากหลายชนิดนะครับ ที่อยากแนะนำให้เพื่อนได้ ลองนำไปปลูกกันดูนะครับ ที่ผมนำมาเสนอนะครับ ก็อยู่ในละแวกใกล้เคียงบ้านผมนะครับ และก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ